สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เนาะวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่ ได้รับชมนะคะ คลิปนี้แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะวันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดเด็ดนะคะ มาฝากเพื่อนๆเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดทะเลใจนะคะ หรือว่า จะเป็นชุดเลขไหโบราณนะคะ ซึ่งไหโบราณที่จ๋านำมาฝากในงวดนี้เนาะเพราะว่างวดที่แล้วนะคะเขาให้นะคะ685นะคะ ซึ่งถ้าหากเราตัดเล่นชุด2ตัวมันจะได้นะคะ85นั่นเองนะคะ อันนี้จ๋าก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆเนาะเข้าไม่เข้าไม่รู้เนาะเพราะว่างวดที่แล้วก็ให้มา685เนาะก็อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะนั่นก็คือเป็นเลขฝันเนาะฝันในคืนวันพระนะคะ วันพระจะเป็นวันพระใหญ่นะคะ ไม่ใช่วันพระธรรมดานะคะ นั่นก็คือวันนี้มันเป็นวันพระใหญ่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่า วันพระใหญ่เป็นวันปล่อยผีนะคะ ก็อาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างอยากให้เราได้โชคนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันที่นะคะชุดของทะเลใจมัดวัดใจนะคะ ซึ่งที่จ๋านำชุดของทะเลใจมาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนาะเพราะว่า ตั้งแต่งวดวันที่1เดือน6ปี63เนาะงวดที่1เดือน6 16เดือน6 1เดือน7งวดนี้นะคะจะเป็นงวดที่4ซึ่งนะคะ งวดวันที่1เดือน6ทะเลใจให้เข้า24นะคะ24ล่างเนาะแล้วงวดเนี้ยนะคะงวดวันที่งวดต่อมาเนาะวันที่16เดือน6ชุดของทะเลใจให้มานะคะ46แต่มันเป็นเลขอั้นนะคะใครๆก็บอกว่ามันเป็นเลขอั้นก็เลย อันเนี้ยนะคะให้4664มาเนาะ ก็เลยเปลี่ยนเลยนะคะเปลี่ยนเป็น76เลยนะคะก็คือว่างวดนั้นเนาะมันออก567ใช่ไหม ส่วนทะเลใจเนาะก็ให้มา756นะคะ746 75 76นะคะ74แล้วก็64เนาะแต่64อันก็เลยจัดชุด3ตัวเต็มนะคะ756กับ746นะคะแล้วก็ถ้าบอกว่า46อันก็เลยให้76ไป ลุ้นกันเลยก็เลยกลายเป็น เข้าไปเลยนะคะก็คือเป็นชุดที่2งวดที่2ใช่ไหมต่อมานะคะจะเป็นงวดที่3นะคะงวดวันที่1นะคะเดือน7เขาก็เลยบอกนะคะว่าทะเลชุดของทะเลใจก็เลยบอกไว้นะคะว่าถ้า6886อันนะคะก็ ดังมากดังแบบว่าอั้นทุกสารทิศเลยนะคะก็ให้ซื้อนะคะดักไว้8558มันก็เลยกลายเป็นเข้านะคะเข้าเป็นชุด2ตัวบนนะคะ นั่นก็คือ8558นะคะซึ่งนะคะในครั้งนี้นะคะ เมื่อให้ไปนะคะ3งวดแล้วเข้า3งวดใช่ไหมงวดที่4จัดมานะคะสำหรับชุดของทะเลใจงวดที่4จัดมานะคะ จะ ครองสถิติได้ไหมนะคะติดต่อกันนั่นเองนะคะสำหรับงวดวันที่16เดือน7นะคะทะเลใจจัดให้มาแล้วเพื่อนๆจดเลยนะคะจดไว้เลยนะคะ ชุด3ตัวให้มา3ชุดนะคะ3ตัวให้มานะคะ752 952 579 752ชุดที่1นะคะ952ชุดที่2เนาะและ579ชุดที่3นะคะส่วนนะคะวัดใจเม็ดเดียวนะคะวัดใจเม็ดเดียวเลยนะคะบน52ล่าง79อันนี้คือวัดใจกันไปเลยนะคะ52 79นะคะอันนี้คือวัดใจแบบ เต็มๆไปเลยนะคะ ก็เลย จัดมาให้เพื่อนๆนะคะซึ่งอาจจะ น่าลุ้นด้วยนะคะน่าลุ้นหน่อยเนาะเพราะว่าให้มาติดต่อกัน3งวดแล้วน้องวันนี้ก็วัดใจแบบเน้นๆไปเลยก็เลยจัดให้เลยนะคะก็จะครองสถิติเป็นงวดที่4ได้ไหมสำหรับงวดเลขของทะเลใจนะคะอันเนี้ยจ๋าก็เลยเอามาฝากนะคะเพื่อนๆเผื่อว่าเพื่อนๆจะ นำไปลุ้นโชคนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ที่จ๋านำมาฝากในวันนี้เราบอกว่าน่าจะเด็ดน่าจะดังนะคะนั่นก็คือเป็นเลขของไหโบราณนะคะ ที่จ๋าบอกว่าเป็นเลขไหโบราณนะคะงวดวันที่16เดือน7 63ทำไมจ๋าถึงได้เอานำมาฝากเพื่อนๆนะคะคืองวดที่แล้วอ่ะจ๋าไม่ได้เอามาฝากเนาะเพราะว่าจ๋าไม่เห็นหรือว่า จ๋าอาจจะ มองข้ามหรืออะไรประมาณนี้นะคะแต่นะคะในเมื่อเขาได้บอกเอาไว้นะคะว่างวดที่แล้วอ่ะเขาให้มานะคะ สำหรับงวดที่แล้วเขาบอกมา685เนาะถ้าหากตัดเล่น2ตัวก็จะมี68นะคะ8558นะคะแล้วก็65เนาะถ้าหากตัดเล่นชุด2ตัวทั้งหมดนะคะถ้าให้มาชุดเดียวแล้วตัดเล่นทั้งหมดอ่ะมันก็จะได้โชคอยู่นะคะ85นะคะ แล้วงวดนี้นะคะชุดของไหโบราณก็ให้มาแล้วเหมือนกันนะคะให้มาในงวดวันที่16เดือน7ปี63นะคะเขาให้มานะคะ925 925นะคะหากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมนะคะตัดเล่น2ตัวแล้วเล่น ชุดของฉลากกินแบ่งด้วยนะคะก็จะได้ 25 95นะคะ92 25 95อันเนี้ย จ๋าบอกไว้ก่อนนะคะ92 25 95นะคะซึ่ง เลขชุดนี้มันก็ไปตรงชุดของทะเลใจทั้ง3ตัว2ตัวด้วยแต่ถ้าให้เน้นๆวัดใจก็คือ5225ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นชุด3ตัวเขาให้มา925ใช่ไหมแต่ทะเลใจให้มา952เนี่ยนะคะถ้าหากว่าจะเป็น งวดที่4อ่ะถ้าหากว่าสองเจ้าเนี้ยให้มาเหมือนกันใช่ไหมแล้วจะเป็น ทะเลใจจะให้มาแม่นงวดที่4แล้วไหโบราณจะให้มาแม่นในงวดที่2หรือเปล่าอ่ะเราก็ต้องตามลุ้นดูนะคะก็แค่ชุดเดียวหางเดียวใช่ไหมที่เขาให้เน้นอ่ะของทะเลใจหรือว่าของไหโบราณอ่ะ ก็ต้องลองดูนะคะเพราะว่าบางครั้งนะคะ การที่เรานำตัวเลขอ่ะเอามาวัดกับเจ้าที่เขาบอกว่าเขาให้เข้าอ่ะแล้วเลขที่เราได้มาเราจะมั่นใจหรือเปล่านะคะเราก็ลองเอามาเทียบเคียงกันดูเนาะแล้วมันจะได้โชคนะคะกลับไปนะคะเอาไว้ไปลุ้นกันนะคะอันนี้จ๋าก็เลยเอามา เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับต่อมานะคะสำหรับเลขต่อมาเนาะมันจะเป็นเลขฝันนะคะคือฝันนะคะคือว่า ท่านเนี้ยนะคะฝันในคืนวันพระนะคะ ฝันนะคะเหมือนมีคนเขียนเลขให้3คู่นะคะจำได้ลางๆนะคะก็คือว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าวันเนี้ย มันเป็นวัน พระใหญ่นะคะเป็นวันอาสาฬเนาะแล้วนะคะ ตรงกับว่าเป็นวันพระใหญ่ด้วยแล้วถ้าใครฝันเนาะ ได้โชคในวันนี้เมื่อวานมันเป็นวันโกนใช่ไหมวันโกนอ่ะเขาบางท่านนะคะก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่เหมือนกันนะคะแล้ววันโกนจะใหญ่กว่าวันพระนะคะหากบางท่านที่เชื่อนะคะ ถ้าหากว่าวันโกนอ่ะเป็นวันใหญ่เหมือนกันนะคะแล้วนะคะ ฝันในเมื่อคืนก็ วันโกนข้ามมาวันพระนะคะก็ถือว่าเป็นวันใหญ่ด้วยนะคะวันพระใหญ่เนาะ ฝันคืนวันพระนะคะเหมือนมีคนเขียนเลขให้3คู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลข3คู่ที่เขียนให้มีตัวอะไรบ้างนะคะตัวเลขที่เขียนให้นะคะก็คือจำได้ลางๆนะคะแต่เหมือนจะเป็นเลข ทั้งหมด3หางนะคะ2ตัว3หางเนาะก็จะมีนะคะ72 78 60นะคะ72 78 60อันเนี้ยนะคะก็คือว่าจะเอามาฝากเพราะว่าเห็นว่า น่าลุ้นและก็ น่าเอาไปติดตามนะคะ จ๋าก็เลยนำมาฝากในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเลขของทะเลใจนะคะให้เข้ามาแล้ว3งวดเต็มๆนะคะงวดนี้นะคะเป็นงวดที่4จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะแล้วก็เป็นเลขไหโบราณเนาะซึ่งถ้าสรุปออกมาแล้วอ่ะเลขไหโบราณเองอ่ะ ก็ไปตรงกับเลขทะเลใจด้วยทั้งชุด3ตัว2ตัวที่เขาให้เน้นๆวัดใจกันไปนะคะอันเนี้ยเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะนำไปลุ้นด้วยแล้วก็อีกอย่างนะคะนั่นก็คือเลขฝันนะคะ เป็นฝันวันพระนะคะ <coughs> ฝันคืนวันพระเนาะถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือเป็นวันพระใหญ่นั่นเองก็เลยจัดมาให้นะคะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะเอาไว้ลุ้นกันแต่นะคะยังขอฝากอีกหนึ่งชุดนะคะนั่นก็คือเลขฝันอีกนะคะ ซึ่งท่านเนี้ยนะคะฝันนะคะว่าซื้อล็อตนะคะลอตเตอรี่นั่นเองนะคะแล้วเห็นเลขข้างหลังอ่ะเห็นเลข2ตัวหลังของลอตเตอรี่นะคะอันเนี้ยนะคะจ๋าก็ เอามาฝากเพื่อนๆด้วยดีกว่านะคะเหมือนอย่างที่จ๋าฝันคราวนั้นน่ะเนาะที่ว่าฝันว่าตัวเอง ตรวจลอตเตอรี่อ่ะรางวัลที่1นะคะ576เนาะแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันออกนะคะ967นะคะมันก็แค่ผิดตัวหน้าเนาะโอ้เสียดายมากนะคะ แล้วอันเนี้ยนะคะเขาก็ฝันนะคะว่าเขา ซื้อลอตเตอรี่แล้วเห็นเลขหลังของลอตเตอรี่นั่นก็คือ6996นั่นเองนะคะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นฝันที่คล้ายๆกับจ๋าแล้วก็มันก็น่าลุ้นไปอีกแบบนึงเนาะก็เลยจัดมาให้ในวันนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการ ลุ้นโชคนะคะกับฉลากกินแบ่งก็จัดได้เลยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้จ๋าก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ